นี่นี่นี่อุ้ยโอ้โหอุ้ยท่านผู้ชมเป็นโล อุ้ยใส่โลใส่โอ้ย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  โอ้ไม่น้อยอะเนี่ย โอ้โห เอาเลยครับ โอ้ฝีมือไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
สวัสดี FC ตอนช่วงประมาณทุ่มครึ่งครับผม <laughs> ก็วันนี้เพิ่งผูกเบ็ดเสร็จนะผมเนี่ยก็เลยเอาเหยื่อทากครับผมเนี่ยเอาทากมาลงในห้วยกันนะผมเนี่ยวันนี้น้ำขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะก็เลยจัดทากมาลงกันนะผมเนี่ยเอาเดี๋ยวเราดูอาวุธเรานะฮะ นี่เลย เนี่ยอาวุธของเราเนี่ยผมนี่ เลย เป็นเบ็ดเนี่ยฮะนี่ เบอร์18ผมเนี่ย เป็นเบ็ดส่งมารูไซโก้ผมเบอร์18ฮะแล้วก็นี่ผมเหยื่อนี่ เหยื่อนี่เลย เป็นเหยื่อทากนะโอ้นี่แหละสุดยอดครับผมจัดไป เราจะมาลองเหยื่อทากกันบ้างท่านผู้ชม หลังจากที่ว่าไม่ได้ลองเหยื่อทากมานานนะฮะเนี่ย เหยื่อทากของเราก็จัดอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ เนี่ย ที่เกี่ยวครับผมอันนี้เบ็ดเบอร์ใหญ่นะเบ็ดเบอร์18ผมเนี่ยเกี่ยวนี่เลยนะครับผม เกี่ยวนี่ เกี่ยวเงี้ย แล้วเกี่ยวดึงให้ ตัวเบ็ดโผล่นะผมนี่ เงี้ย นี่ จัดอย่างนี้เลยนะนี่ฮะ ถ้าปลาเขางับปุ๊บมันจะต้องโดนเบ็ดผมเนี่ยต้องผูกอย่างนี้แล้วฮะจัดไปนี่ฮะ นี่ เดี๋ยวผมจะผูกไว้กับต้นไม้เนี่ย น้ำไหลนะผมท่านผู้ชม ประมาณสัก4 ทุ่มฝ่าเดี๋ยวผมจะลองมาดูสักรอบนึงว่าจะมีหรือเปล่าแล้วอีกทีนึงก็เช้าเลยผมโอเคฮะ ดูมาทางหลายหลังแล้วผมท่านผู้ชมนี่ เก็บมาเป็นกองนะ <laughs> ยังไม่ได้ตัวเลยอันนี้นะนู่นนะ นู่นนะผมโอ้หลังนู้นมีจมนะ ไอ้ที่เห็นนะผมเห็นอยู่มีอาการอยู่สองหลังไปเดี๋ยวจัดการเลย
ดูหน่อยสิท่านผู้ชม เมื่อกี้ดึงบอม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 เลยท่านผู้ชม <laughs> นี่นะ อะไรเนี่ย มันจะขนาดไหนนะ โหดึงโฟมเอียงเข้าไปเลยอะไม่ธรรมดานะเนี่ยท่านผู้ชมลองดูก่อน อยู่ไหน ขอดูหน่อย ไหนนะครับ นี่ดูเชือกก่อน เชือกไว้ไหนอ๋อนี่นี่เชือกไว้นี่ ท่านผู้ชม นี่นี่นี่อุ้ยโอ้โหอุ้ยท่านผู้ชมเป็นโล อุ้ยใส่โลใส่โอ้ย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  สุดยอดสุดยอดอีกแล้วสุดยอดอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยว ผมพันไว้นี่นะ มันดึงพันเละเทะไปถึงไหนเนี่ย พันไปไหนแล้ว โอ้หลุดไปแล้ว พันดีมากท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ นู่นอ๋อยังอยู่ตกใจหมดโอ้ย เดี๋ยวแกะก่อน นี่โอ้จำหนับ มา โน่นโอ้โหนู่นท่านผู้ชม เห็นไหมเนี่ย โอ้ยกิน โอ้ย ใสๆอีกแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้นี่ โอ้น้อยที่ไหนเนี่ย นี่ท่านผู้ชม เป็นไงครับ เห็นไหม ผมบอกแล้วทำไมจะไม่ใหญ่อย่างเงี้ยสุดยอดเลย จัดไป นี่นะ เฮ้ยลองดูแปลกๆนะ ดูกันหน่อย นี่ฮะ เมื่อกี้แลมันดึงยุบยุบยุบมีตัวอยู่อย่างเงี้ยท่านผู้ชม จัดไปลองดู มันจะคือตัวอะไร นี่ โฟมยังเปียกๆอยู่เลยนี่ ท่านผู้ชม ดูมันพันข้างล่างท่านผู้ชม นี่เลย อ้าวนี่ไง นี่ เจอแล้วนี่ ไงครับ โอ้ยตัวใหญ่ด้วยท่านผู้ชมมันพันในท่าไหนเนี่ย <laughs> โดนกินแล้วลงไปพัน ปลานี่แถวบ้านผมเยอะนะเนี่ย เกี่ยวไส้เดือนลงไปนี่ไม่มีเหลือนะ <laughs> อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนนะฮะเนี่ย ชัดเจนเลยตัวใหญ่โขนะอันนี้ ไปจัดไป นี่เลยฮะ สวยๆครับผมสวยๆใสๆเลยตัว จัดไป
ก็เนี่ยเมื่อวานนี้ FC ตกเบ็ดชิงหลิวครับผมโอ้เนี่ยทำกระต๊อบตกปลาอย่างดีเลย <laughs> เมื่อวานนี้เขายกปลาให้ดูครับผมเนี่ยโอ้ลิ้นซ่าเลยนะฮะอ้าวอันนี้เป็นของช่างดุยครับผมเนี่ย <laughs> ช่างดุยรับเหมาก่อสร้างผมก็เป็น FC อยู่ข้างๆบ้านเนี่ยฮะโอ้แต่ตกปลานี่สุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูด้วยกันก็เมื่อวานนี้เขายกให้ดูอยู่นะฮะมันซ่าเลยอู้แจ๋วเลยฮะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมลองยกให้ดูมานี่เนี่ย โอ้ไม่น้อยอะเนี่ย โอ้โห
มาเลยครับ โอ้ ฝีมือไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย นู่นน่ะ โอ้ ทั้งปลากระมัง ปลาไอ้นี่เลย ปลาขี้ลามเนี่ยท่านผู้ชม เห็นไหมเอ่ย มาแล้วนะครับ อีกแล้ว โอ้ ไป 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 <laughs> โอ้ ฝีมือธรรมดาจริงๆ ช่างหนุ่ยก็ผมเน้นจำนวนน้อยๆ ฮะ แต่ผมขอตัวโตๆ พอ นี่ฮะ คนนะของผม <laughs> ไม่น้อยนะผม แต่เบ็ดเนี่ยผมมีอยู่ มาลงอยู่ 25 หลังนะฮะ เนี่ยก็ได้มาแค่สองตัวแล้วฮะ <laughs> ตัวไซส์นี้ก็ประมาณโลหนึ่งฮะ <laughs> จัดไป
เอ้า ก็โอเค ผมก็ฝากติดตามช่องช่างสายล่าคนทำมาหากินและช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม